สวัสดีค่ะ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ ตอนนี้หลายๆคนก็บ่นว่าอยากจะมีอะไรที่ดีขึ้น อยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ วันนี้กุ้งจะนำเคล็ดลับดีๆมาบอกกันค่ะ ถ้าวันนี้นะคะ คุณต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้น คุณต้องการมีอะไรดีๆในชีวิตมากขึ้น คุณต้องฝึกเป็นนักขอบคุณค่ะ ขอบคุณยังไง ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ หลายๆคนบอกว่าอยากมีชีวิตที่ดีขึ้น แต่ค่ะ เอาแต่บ่นกล่นด่า ในเรื่องต่างๆในชีวิตนะคะ กุ้งจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเลยนะคะ แล้วก็จะไม่สามารถทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นได้แน่ๆนะคะ แต่สิ่งที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ คุณต้องฝึกเป็นนักขอบคุณนะคะ ไม่ว่าเหตุการณ์ตรงหน้านั้นจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าเหตุการณ์ตรงหน้านั้นจะทำให้คุณไม่พอใจหรือขัดเคืองใจอย่างไร คุณต้องฝึกขอบคุณ คุณต้องฝึกมองในแง่ดีของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ วันนี้นะคะ ถ้า คุณยังไม่เริ่มทำ กุ้งอยากจะบอกว่าใกล้จะปีใหม่แล้ว อยากจะมีอะไรใหม่ๆ อยากจะมีอะไรดีๆในชีวิต ลองฝึกดูค่ะ ลองเริ่มต้นดูตั้งแต่ตั้งแต่ปลายปีนี้เลยนะคะ กุ้งจะบอกว่ามันช่วยได้จริงๆ ตัวกุ้งเองก็ทำมาแล้ว ตัวกุ้งเองเกิดผลลัพธ์กับตัวกุ้งเอง และเกิดผลลัพธ์กับผู้คนมากมายค่ะ และมันเป็นเรื่องที่ไม่ต้องเสียเงินเสียทองใดๆเลยนะคะ มันเป็นสิ่งง่ายๆที่เราสามารถทำด้วยตัวเราเองได้นะคะ เริ่มต้นจากการขอบคุณในทุกในทุกๆวันค่ะ ที่คุณตื่นขึ้นมานะคะ ให้คุณเริ่มต้นจากการขอบคุณ ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นห้องนอน ที่นอน หมอน ผ้าห่ม อะไรก็แล้วแต่ แม้กระทั่งข้าวปลาอาหารที่เราทานเข้าไปนะคะ หรือว่าการเงิน สามีลูกครอบครัว อะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้คุณฝึกขอบคุณ ยิ่งคุณขอบคุณมากขึ้นเท่าไหร่ สิ่งดีๆก็จะยิ่งเพิ่มพูนเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้นเท่านั้นนะคะ อย่างตัวกุ้งเอง สมมุติว่าอยากมีรายได้ที่เพิ่มขึ้น อยากมีเงินที่เพิ่มขึ้น อยากมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้น กุ้งก็จะขอบคุณสิ่งที่กุ้งอยากให้เกิดขึ้นค่ะ อย่างนี้นะคะ สมมุติว่าอยากจะมีเงินในบัญชีเพิ่มขึ้น กุ้งก็จะขอบคุณเงินนะคะ ที่หลั่งไหลเข้ามาจากทั่วทุกทิศทาง อยากจะมีรายได้ที่มากขึ้น ก็ขอบคุณรายได้ที่เข้ามาจากทุกช่องทางแบบนี้นะคะ อยากให้ทุกคนลองไปทำดู อยากให้ทุกคนลองเอาไปใช้ดูค่ะ มันเป็นเรื่องดีๆ เป็นสิ่งดีๆ ที่จะทำให้คุณเจอได้ เจอเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตได้จริงๆนะคะ อย่าลืมนะคะ เอาไปลองดูนะคะ และอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ สิ่งใดที่ไม่อยากให้เกิด อย่าพูดถึงมันนะคะ สิ่งใดที่ไม่อยากให้เกิด อย่าพูดถึงมัน สิ่งใดที่อยากให้เกิด จงพูดถึงมันบ่อยๆค่ะ แบบนี้นะคะ เกิดขึ้นได้จริงๆ อะไรที่ไม่ดีเราอย่าไปโฟกัสและอย่าไปพูดถึงบ่อยๆ สมมุติว่าไม่อยากมีหนี้อย่าไปพูดถึงหนี้นะคะ พูดถึงแต่ความร่ำรวย พูดถึงเรื่อง พูดถึงแต่สิ่งดีๆ พูดถึงแต่ยอดขาย พูดถึงแต่เรื่องธุรกิจ พูดถึงแต่การเงินที่ดี อย่าไปบ่นนะคะ อะไรที่ไม่อยากให้เกิด อย่าไปพูดถึงมัน อันนี้เตือนแล้วนะคะ อะไรที่เราไม่อยากให้เกิด อย่าไปพูดถึงมัน เพราะอะไรที่เราพูดบ่อยๆ บ่นบ่อยๆ พูดบ่อยๆ พูดซ้ำๆ มันจะเกิดขึ้นจริงในชีวิตเรานั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะคะ สิ่งใดที่อยากให้เกิดจงพูดบ่อยๆ และอย่าพูดในสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดนะคะ วันนี้ฝากไว้ ฝากเคล็ดลับดีๆแบบนี้ให้ลองเอาไปฝึกและนำไปใช้กันนะคะ อย่าลืมนะคะ เอาไปใช้แล้วได้ผลยังไงบอกกุ้งด้วยนะคะ